รักกันจัง รักกันจัง ช่วยกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ไหน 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 อยู่ทางไหนกันบ้างเนี่ย อยู่ทางไหนกันบ้าง อยู่ทางไหนกันบ้างครับ เจ้าสีทอง เล่นกัน เล่นกัน คนละมุมละมุม เจ้าพุ่มพวงไปทางไหนจ๊ะ พุ่มพวงไปทางไหนจ๊ะ ครับ เดี๋ยวเรา จะพา เอฟ ซี ไปดูความสุขของเหมียวเหมียวเขา เล่นกัน เล่นกันยามว่างพักผ่อนสบายๆ เขาเล่นกันใน ป่าหญ้าเนี่ย ในป่าหญ้านี้เล่นแอบกันหรือเปล่าเนี่ย เล่นซ่อนแอบกันไหมดูสิดูสิ มีใครอยู่บ้าง น่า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  เล่นซ่อนแอบกันสนุกสนานเลยนะเด็กๆ เด็กๆซ่อนแอบกันสนุกสนานเลยนะ คณะมีใครอยู่ เจ้าสีน้ำ สีน้ำซุ่มทำเราอยู่ในป่าหญ้า เอามาอีกหนึ่งนะเอาเล่นกันเล่นกัน <laughs> เล่นกันสนุกจังเลย เจ้าสีน้ำ กำลังเพลินๆ เจ้า สีทองน้อยเข้ามากวนละ สีทองน้อยก็ชอบกวน กวนไปทุกคนเลย กวนไปทุกมุม มีตั๊กแตนด้วย มีตั๊กแตน นั่นนั่นนั่น จับตั๊กแตนกันละ จับตั๊กแตนกันเลย ครับ เอาเล่นกัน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเล่นกัน <laughs> เล่นกันสนุกสนานดีจังเลย ครับ เด็กๆเล่นกันสนุกสนานเหมือนเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลวิ่งเล่นกันในโรงเรียนในสนามโรงเรียน เล่นไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยครับ เรียนรู้กับธรรมชาติ เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติครับ ดูความรักความสามัคคี ของเขาแล้ว มีความสุข เจ้าเหมียวเขาจะรัก และสามัคคีกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าตอนที่เขาเล่นเขาก็จะหยอกล้อเล่นกันได้ ได้กับทุกๆตัวเลย เพราะเขาเป็นเพื่อนกันแล้ว ยามที่เขาพักผ่อน หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็มาดูแลช่วยเหลือ เลียผมเลียหน้าเลียขนให้กันและกัน คือแมวแบบนี้จะช่วยเหลือกันดี กับแมวที่ อยู่แยกกลุ่มแยกหมู่ เวลาเดือดร้อนขึ้นมา หาคนช่วยไม่ได้เลย เมื่อวานนี้สังเกตดูกับดูกับแม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายเขาอยู่แยกอยู่กับ คนอื่น ไม่เข้าร่วมกับใคร หลวงปู่สังเกตเห็นเขาแล้วเขา ไม่มีเพื่อน เขาไม่มีเพื่อน แล้วเวลาเขาเดือดร้อนก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ อย่างเช่นเขา ต้องการจะ เกาหัว เกาหู เลียหู เลียหัวก็ ทำไม่ได้ เมื่อวานนี้หลวงปู่สังเกตดู หูเขานั้นจะมี อะไรเปียกๆแฉะๆอยู่นะ ไม่มีใครช่วยเลียให้ ไม่มีใครช่วยทำความสะอาดให้ เปรียบเทียบกับเหมียวเหมียวพวกนี้ เหมียวพวกนี้เขารักกันดีครับ เขาจะช่วยเหลือกัน ตัวหนึ่งเช็ดให้เช็ดให้กัน อีกตัวหนึ่งก็เช็ดให้กัน เปลี่ยนกันไป เปลี่ยนกันมากลับไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อ ซึ่งกันและกัน ทำให้ดูแล้วมีความสุข คนเราก็เช่นกันครับ คนเราก็เช่นกัน ถ้าเรามีเพื่อนเยอะ มีความรักความสามัคคี ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เราก็อยู่ร่วมกันยังมีความสุข คนหนึ่งเดือดร้อน คนหนึ่งก็ช่วยเหลือได้ อีกคนหนึ่งเดือดร้อน อีกคนหนึ่งก็กลับมาช่วยเหลือได้ เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นธรรมชาติสร้างมาให้เราได้ อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ ดังนั้นเราเป็นทั้งคน เป็นผู้ที่มี ความคิด มีความ เรียนรู้อะไรต่างๆได้มากมาย เราก็ต้อง ใช้วิธีอยู่ร่วมกัน ด้วยความรักด้วยความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครับ มีอะไรเดือดร้อนตรงไหนก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันครับ ตรงนี้ก็เอาความรักความสามัคคีของเหมียวเหมียวพวกนี้มาให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ได้ดูได้ ได้ดูความสุขของเขา แล้วก็ขอความสุขของเหมียวเหมียวที่มีอยู่นี้ จงอำนวยอวยชัยให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามให้ความรักความเมตตาของน้องๆแมวมาโดยตลอดนี้จงมีความสุข มีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วการทุกท่านเทอญ สาธุ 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 เจ้าสีทองน้อย เจ้าสีทองน้อยแอบเหรอเล่นแอบเหรอ เห็นแล้วหลวงปู่เห็นแล้วเอานั่นน่ะเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว <laughs> เล่นกันเล่นกันสนุกดีจังเลย สนุกดีจังเลยหลวงปู่เล่นด้วยคนเนาะ หลวงปู่เล่นด้วยคนนะคะ หลวงปู่เล่นด้วยคนนะครับ เจ้าสีทองน้อย เจ้าสีทองใหญ่ เจ้า นั่นเจ้าอะไร เจ้า เนื้ออ่อน นั่นเจ้าสีอ่อนโอ้อยู่ด้วยกันนี่ ครับ มาทางนี้ เจ้าวุ้นอ่อน กับแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายจะเกิดลูกให้หลวงปู่เล่นเมื่อไหร่จ้า จะจะมีหลานให้หลวงปู่เล่นเมื่อไหร่จ้า พวกแม่แม่ทั้งหลายเขา เอาไปไหนกันหมดไม่รู้ข้าไปซ่อนหมดเลยหลวงปู่ไม่ได้เล่นเลย หลวงปู่อยากเล่นกับหลานนะ หลวงปู่อยากเล่นกับหลานบ้างนะ หลานมาให้หลวงปู่เล่นบ้างนะ คลอดแล้วไม่ต้องไปไหนนะคะ นะคะ <laughs> ส่วนเจ้าแม่น้ำตาล น้ำตาลลาย ตอนนี้ยังไม่เข้ามาเลย ทุกทุกวันเขาก็จะมานะ มาตอนสายๆบ้างมาตอน แล้วแต่เขานะถ้าเขา ดูแลลูกหรือว่ากล่อมลูก หลับนอนดีแล้วเขาก็จะมาหาอาหารกิน ตัวนี้วันนี้ยังไม่เห็นมา ครับ แมวพวกนี้ก็ ต้อนรับได้ดีแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ ติดตามคลิปต่อไปครับ ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ